มีสองคน ผู้หญิง
กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้พบกับบ่าวคำหล้าอีกคือเก่า อยู่เมียมคือเก่ามื้อนี้
มาแล้วพร้อมกันอีกวะ ลืม ลืมพี่
อันนี้จับผ้าเลย
ลืม ลืม
เออ จับไปโลดไอ้
บ่ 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 เฮ็ดโลด มัดยาก
ใจเย็นเลย บ่ต้องฟ้าวไปหนึ่ง
บ่ได้ฟ้าวเลย
เออ มัด มัดเลย
ลาเฮาใส่นี่เนาะ สามตัวเนาะ
แม่น
มัดแต่ข้าเลยบ่
แม่น เออ แม่นเลย
ใส่ข้างหน้านี่นะ เขามันก็ใส่ไปทั้งสอง คนบ่หลายดอก
กินหมูกินมื้อไหน
เวลากินหมูเถอะ
คือว่าคนบ่หลาย
แต่บ่แน่ล่ะพี่เอ้ย แต่ได้ข่าวแว่วๆมาอยู่เด้ พี่เด็กเว้ากับเฮานั่น
แว่วบอกแท้
มื้อนี้บ่าวคำหล้าได้มาจัดแต่งเมรุเผาศพคนตาย เพิ่นสิเผามื้อนี้พี่น้อง
ติดอันนาเฮีย มียายกับหลานนั่งอยู่สองคน
ว่าบ่เป็นนั่นแหละ
ได้พนักงานหญิงใหม่
งานหญิงมึงพนักงานชายบุ
เด้
เออ นี่โจ
บ่าวคำหล้าอัดคลิปไปสองคลิปลง
แม่นอยู่ในสายป่าน
มื้อสองมื้อติดลิขสิทธิ์ของเขาพี่น้อง
ป่านไปไหนอะ
นั่นแหละ จับมันนั่นแหละคือ
เรียกสายป่านสิ สายป่าน
อยู่ไหน
สายป่านไม่เห็นแล้ว สายป่านไม่เจอแล้ว
เอาใหญ่กว่านั้นหน่อยโพด เออ นั่นแหละ ใจเย็น เออ นั่นละ ไปคือเปลี่ยนวะ
นี่มันกินแล้วว่าไม่อายเราได้เห็นเหมือนกัน
นั่นแหละ เอานั่นแหละ มัดเลย
ไหน
นั่น
เฮ็ดเอา เฮ็ดเอา มัดแนวใดก็เฮ็ดเอา อ้ายมัดแนวนี้ อ้ายก็เฮ็ดแนวนี้
จะบ่รู้สถานอยู่
โอ้ มื้อหลังใส่ปลอกแขนมาดอก คือแขนยาวออกปวดนะ
ไปจับผ้ามือเดียว
ไปเลย ไปเลย ยกไปเลย
จับผ้ามาพี่เด็ก
ไปเลย จับไปเลย นี่นะ ปล่อยขึ้น เออ ยกล่างไปเลย ยกไป เอาขาไปเนี่ย เอาขาอยู่ข้างล่าง
พอแล้วจับได้หมดละ แต่ว่ามันออกมาทรงใดแค่นั้นแหละ อันซุปกำ กำแล้วมัดได้เนี่ย กำ กำมัดโลด
ออยเพิ่นนั่น ออกมันเกือบพันเดียวแต่ที่บ้านของแม่มึงเขา
จับมันไปอีกเลย
เฮ็ดที่เก่าแหละ จับที่เครื่องอันนี้เป็นเชือก
จับไว้เฮ็ดอิหยังเฮ็ดเบิด จับผ้ามาได้แล้วคนมาไว้เป็นนางเบิ่ง
แม่น
ออกปลาแก้ว
จับผ้าจับผิดไปผิดมามันเปียก นั่นแหละ จับ
เติมมึงอยู่แล้วก็สิเก่งโพดแต่บ่รู้ว่า
ตรงกันเลย เออเนี่ย ประมาณตรงๆ ประมาณนี้แหละ
ต่อไปเฮากินยากเยอะเงินทองของเขาเฮ็ดเพื่อสมบูรณ์ มันก็ดีแล้วนี่ล่ะ
แต่ว่ามันเป็นตัว
เป็นแนวนี้ อนาคตข้างหน้ามันก็แนมเบิ่งนี่โอเคเลย
อันนี้บ่าวถักน้องนิด เป็นงานก็ทำบุญด้วย ได้จัด เจ้าจับทุกคนเห็นเลยว่ะ เขาเบิ่งแต่ที่เคยเฮ็ดมาก่อนว่ะ จับผ้าเนี่ย
นี่ล่ะก็จับตลอด บ้านป้าเหลี่ยมเอรถน่ะมีแต่หลายเฮ็ด
เอาไปเข้าลาวเลย
เออ มีแต่หลายเด้
ไปให้เขาตอนมึงล่ะ พระอาจารย์แก่แม่ก่อน
เดี๋ยวมันต้องตื่นมาจับเลยเด้อ
เนี่ย
เจ้าผู้จะพระอาจารย์แก่ว่า
มันเสมอเรียงเสมอความ
ตอนนี้ก็ได้
เออ
นี่เลย
ในติ๊กต็อกเต็มเลย
ว่าไปแล้วมันไป
ไปอาบน้ำมนต์น่ะ
อยู่สายดูเกียรติ เออ มันสุดยอดเลย
เห็นยังมีเสียงติ๊กต็อกอยู่
นี่ พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ กดซับสไครบ์ให้บ่าวคำหล้านี่ บ่าวคำหล้า อันนี้พี่น้อง อันนี้คืองานบ่าวคำหล้า งานที่บ่าวคำหล้าเฮ็ดเป็นประจำ บ่าวคำหล้าที่เฮ็ดงานเกี่ยวกับประเภทงานศพ บ่าวคำหล้าก็เป็นลูกน้องเพิ่น แต่ว่ามื้อนี้ก็ออกมาข้างนอกจับผ้า ก็มื้อนี้มามีผู้หญิงมาเฮ็ดนำ เพราะว่าเพิ่นเป็นพนักงานใหม่ อันนี้เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ล่ะพี่น้อง
อันนี้จับย้อนหรือจับขึ้นเนาะ
ก็คือกันนะ หลังจากที่เฮาจับผ้าเสร็จเรียบร้อย
เฮาก็สิเมื่อย
สิติดพรมแดง
เฮาก็สิเมื่อยแล้ว
แต่ว่า
ว่าไปเรื่อยๆ เว้ย หลังจากเฮาจับผ้าเสร็จแล้วเฮาก็เมื่อย ล้า
เออ ว่าด้วย อ้าย ว่าด้วย
แดดก็ฮ้อน ติดพรมแดงอีกครับ ให้พุ่มบาปหนายัง
บ่ว่าให้เจ้าของยัง
อันนี้จะเป็นพรมแดง ที่เฮาจะปูบันไดทางขึ้นเมรุเผาศพ เฮาต้องมีสกอตเทปม้วนหนึ่ง
ฮิตนะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
บ่ มีอันว่าอีฮิตเอิ้นยาก มีผู้เดียว มีอยู่สองคน มี ปอกตะไลลูกเก่าเจ้าคือบ่ออก
เฮาติดแล้วก็เป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง หลังจากที่เฮาจับผ้าเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นเตาถ่านเผาศพ อันนี้ก็จะเป็นสัปเหร่อชายแห่งผมบ่มี
ประสบการณ์
ประสบการณ์อีกเยอะๆ
ประสบการณ์ล้วน
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่ชนวนลูกหนูตะไลมา เพราะว่าเฮา เวลาเฮาสิเอาศพเข้าไปเรียบร้อย เฮาก็สิจูดชนวนเป็นตะไลหมาก เป็นลูกหนู อันนี้ก็สิเป็นถ่าน ส่วนข้างล่างก็จะเป็นประดับเสา จะเป็นพวกผ้าเฮานี่แหละ ก็เรียกตัวนอน